สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ ก็มาส่งงานพร้อมยิงนะครับ มีอยู่ ประมาณสิบกระบอกนะครับ ชุดนี้ มีท้ายประดู่อยู่สี่กระบอก ไม้กระพี้เขาควาย ห้านะครับ ไม้ชิงชันอีกหนึ่งนะครับ ชุดนี้ ตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งมาช่วงสงกรานต์นะครับ ก็น่าจะจัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ ยังไม่ได้โทรแจ้งลูกค้านะครับ สักพักก็จะน่าน่าจะโทรแจ้งลูกค้านะครับ ก็มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับ ช่วงนี้ราคาปืนนะครับ ไม้กระพี้เขาควายนะครับ จาก สี่พันสองร้อย นะครับ ผมลดราคาลงมาเหลืออยู่ที่ สี่พัน ไม้ประดู่จากราคา สามพันห้าร้อย ลดราคาลงมาเหลือจะเหลือเหลือเดี๋ยวก่อนนะ สามพันสามร้อย นะครับ ลดมาอย่างละสองร้อยบาทนะครับ ราคานี้เป็นปีกโรลเลอร์นะครับ สามพันสามร้อย เป็นปีกโรลเลอร์ ไม้ประดู่นะครับ กับไม้สักราคาเท่ากันนะครับ สามพันสามร้อย ถ้าไม้กระพี้เขาควาย ไม้ชิงชันจาก สี่พันสองร้อย เหลือ สี่พัน นะครับ ราคานี้เป็นปีกโรลเลอร์ ไม้ชิงชันกับกระพี้เขาควายนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ แถมปีกแกะลายเหมือนเดิมนะครับ ราคาเดิม เอ้ย ราคาใหม่นะครับ สี่พัน เป็นปีกโรลเลอร์นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ล้อโรลเลอร์ เป็นล้อฝังลูกปืนนะครับ ชุดนี้ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นลายฉลามทั้งหมดนะครับ มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงนะครับ แถมลูกดอกให้สามลูก รางทำสีอโนไดซ์ กระบอกนี้ สามกระบอกนี้จะเพิ่มอีกสองร้อยบาทนะครับ รางทำสีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทรงลูกซองร่องนิ้วนะครับ นี่นะครับ กระบอกนี้ลายสวยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านนะครับ นี่นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พัน ครับ อุปกรณ์ให้พร้อมยิงนะครับ ตัวนี้เป็นรางปืนศูนย์ ใส่ลูกจากด้านปลาย เป็นของที่ อะไรนะ วัด วัด วัดนาธงนะครับ น่าจะสั่งมาทางไลน์หรือทางเฟซนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรแจ้งนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นทรงใหม่นะครับ งานผมนะครับ ท้ายทรงใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นงานตัวอย่างอยู่นะครับ เป็นไม้สักนะครับ นี่นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นงานตัวใหม่นะครับทรงรูปทรงใหม่นะครับ ตัวนี้มือสอด มันจะมีลายเส้นอยู่สี่เส้นนะครับ เพิ่มมิติให้กับงานนะครับ ตัวนี้ ราคาพร้อมยิงท้ายประดูไม้สักอยู่ที่ สามพันสามร้อย นะครับ ถ้าเป็นยกยิงราคาเดิมนะครับ สองพันหกร้อย นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาตามนี้นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ id line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ นี่นะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ id line ตามนี้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ถ้าเป็นเพจ เพจปืนยิงปลาเวียงโกไสช่างวิษณุนะครับ ก็ให้น้องดูแลเป็นแอดมินอยู่นะครับ ตอนนี้ จะสั่งมาทางเฟซผมก็ได้ หรือโทรมาสอบถามก็ได้ หรือสั่งไปในเพจก็ได้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่ก็เป็นไม้ประดู่นะครับ ประดู่มีอยู่สี่กระบอกนะครับ สนใจแบบไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ อุปกรณ์ก็มีให้ อุปกรณ์ปืนยิงปลานะครับ มีทุกอย่างนะครับ ต้องการอะไรทักมาสอบถามได้เลย ปีกชุดไก ชุดรางนะครับ ยางลูกดอกนะครับ มีพร้อมนะครับ อะไหล่มีแยกขายนะครับ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ แล้วก็ฝากงานตัวใหม่ด้วยนะครับ มือสอด รูปทรงใหม่นะครับ นะตอนนี้ ตัวนี้เป็นงานตัวอย่างนะครับ น่าจะเป็นอีก สามสี่ วันนะครับ น่าจะขึ้นเป็นตัวว่างไว้สัก สี่ห้า กระบอกนะครับ รูปทรงนี้ ก็น่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีนะครับ เพิ่มลวดลายให้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ งานผมเป็นงานสั่งจองคิวตอนนี้ก็ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันประมาณนี้นะครับ การสั่งจองไม่มีมัดจำ การสั่งจองแจ้งชื่อที่อยู่พร้อมรายละเอียดงานไว้ งานเสร็จก่อนจัดส่งผมจะโทรแจ้งนะครับ ครับผมสวัสดีครับ